สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดตั้งขึ้นตามนโยบายผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อให้การสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโค ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์โดยการผสมเทียม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงโค อีกทั้งยังให้การสนับสนุนกลุ่มผู้เลี้ยงโค โครงการโคบาลบูรพาของจังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่อำเภอตาพระยา และอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้ตั้งแต่จัดตั้งสถานีผสมเทียมเมื่อปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบันได้ทำการผสมเทียมไปแล้วยอดรวมทั้งสิ้นจำนวน 3,350 ครั้ง ได้ลูกโคจำนวน 1,940 ตัว
สวัสดีครับ ผมพันจ่าเอกกองเกียรติ อุปสิทธิ์ครับ หมอผสมเทียมหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 ครับ สวัสดีครับ มี ครับผม มีอะไรครับ ผสมเทียมที่ไหนนี่ครับ นี่ครับ หนองยาแก้วเหรอครับ อ๋อ มันขึ้นตอนไหนครับ มันเป็นสัตว์ช่วงไหนครับ เวลาไหนครับนี่ครับ ตอนเช้าใช่ไหมครับ ตอนเช้า เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะไปผสมเทียมให้นะครับ เพราะว่ามันจะไข่ตกพอดีอะ ไข่เริ่มสุกแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปผสมเทียมให้ช่วงเย็นเนาะ 5 โมงเย็นเนาะ ยังไงก็เตรียมซองเตรียมอะไรดีๆนะครับ ครับ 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 แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ
หนึ่ง สอง สาม
ที่มาช่วยผสมเทียมให้ฟรี เรียกมาตอนไหนก็มาตอนนั้น ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนได้ดีมากค่ะ